เออ น้ำเต้าปูก็ดี
น้ำเต้า
เออ
ปู
มา
กุ้ง
มาอีกแล้วนะฮะ อืม ขอทุนคืนจากรอบที่แล้วหน่อยละกัน
Okay. Yeah.
กราบสวัสดีชาวน้ำเต้าปูปลาทุกคนด้วยนะครับ โอ้โห ลายไก่ลายมันมาฮะ ไก่มันมาทุกคน จะรออะไรอยู่ล่ะ ใส่ไก่เลยสิวะ อือหือ เอี่ยวไว้ก่อนนะฮะ ไก่มันจะเอี่ยวกับอะไร มาฮะ สวัสดีอย่างเป็นทางการหน่อยละกันนะฮะ น้ำเต้าปูปลาบังเบิร์ดนะฮะ มา เปิดฝาแรกมาเป็นกุ้งเฉยเลย อืมไก่น้ำเต้า
น้ำเต้า ไก่
อืม
กุ้ง
เอาเด้ เอาเด้ บะ ขึ้นมาพันหนึ่งแล้วนะฮะ ถอนเลยแล้วกันนะ อืม ยังยังหยอกหยอก ไก่มันมา ไก่มันมา น้ำเต้าไก่ ไก่เอี่ยวอีกแล้วนะฮะ น้ำเต้าไปดิ น้ำเต้าปูด้วย เต้าเสือด้วย อ่ะ อ่ะ หวานหวานไป อ่ะ อ่ะ มา น้ำเต้า เออ น้ำเต้าไก่มา เออ น้ำเต้าปูก็ดี
น้ำเต้า
เออ
ปู
มา
กุ้ง
มาอีกแล้วนะฮะ อืม ขอทุนคืนจากรอบที่แล้วหน่อยละกัน พอฮะ ถอนเลย พอฮะ เอาทุนจากรอบที่แล้วคืนนะ พอแล้วฮะ ได้น้ำเต้าปูปลาแล้วอย่าไปโลภมากฮะ เชื่อผมนะฮะ มาฮะ น้ำเต้าปลาเสือมาแน่รอบนี้ ให้ดูก่อนแล้วกันนะ ถ้าผมทายถูกหรือเปล่านะ น้ำเต้าปลาเสือ อืม น้ำเต้าปลาเสือมา โอ้โห มาเป็นไก่ปู อ้าว
กุ้ง
โอ้โห ไปดีฝ่า
ปลา
โอ้โห ทายผิดไปดีฝ่านะ
ไก่
ถ้าชอบนะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะฮะทุกคนนะ สำหรับวันนี้ได้ทุนคืนจากรอบที่แล้วนะ ไปดีกว่าฮะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม